เขาว่ากันว่า ผู้หญิงจะมีองศาสวยแค่องศาเดียว
ใครว่าองศาเดียว
แล้วองศาที่สวยกับสวยทุกองศา
สวยทุกองศาอยู่แล้ว
ผิวเนียนกับผิวออร่าล่ะ
ได้ทั้งสอง
แล้วคอลลาเจนหรือวิตามินซี
ทั้งคู่แหละ
เอ แล้วทำไงให้สวยแบบเบลล่า
ตามเบลมา อยากผิวเนียนแบบเบล ก็ต้องนี่ C-vitt Plus สูตรคอลลาเจน
หืม คอลลาเจนเหรอ
ไม่เชื่อก็มาดูใกล้ๆสิ
จะซูมแล้วนะ
ซูมมาเลยค่ะ
ใกล้อีกนิด เนียนจัง
แต่ยังมีอีกนะ ต้องมีวิตามินซีด้วย ใส ออร่ากระจาย ขวดเนี้ยขวดเดียว ครบ รส mixed berry หอม อร่อย ดื่มทุกวันไปเลย
แล้วเบลล่า
ขอขายของก่อนนะคะ พร้อมค่ะ สุขภาพดีจากภายใน สวยมั่นใจสู่ภายนอก ให้ทุกองศาเป็นองค์สวย plus เลย เป๊ะไหม
ที่สุด